ครับ
สองหนุ่ม
ครับ
งานรุมอะฮะหรือยังไงจ้ะ
ครับ
จ้าตอบเลยตอบสิจ๊ะ
ก็ ก็ ก็มีเรื่อย ๆ ครับไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ
เออ เออแต่งานเยอะนะออกงานบ่อยอยู่นะอีเวนต์อีเวนต์ก็เยอะช่วงนี้ทั้งสองคนเลย
เรื่อย ๆ เรียกได้ว่าปกติ หรือแบบว่า
คือ standard เราคืออันนี้ถือว่าไม่ได้เยอะมาก
ทั่วไปๆไม่เยอะ ถ้าเยอะต้องแบบ สี่ งานต่อวัน อะไรเงี้ย
อ๋อ
นั่นก็ร้อนเงินเกิน
ร้อนก็คือร้อนเงินนะ
เออทำไรอ่ะ
แล้ว
อ่ะช่วยหน่อย
แล้วเราดูจริงจังกับการสัมภาษณ์เลยมาก
ใช่ ๆ ๆ
อันนี้ไม่ได้ตอบจริงเหรอนี่เรื่องจริงต้องเล่น
แต่ปกติ เอองาน
ปกติ
งานทั่วไป
จริงๆมันต้องแบ่งเวลายังไงบ้างเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องถ่ายซีรีส์คู่
เออ
ใช่ครับ ก็
แจ็คไอจีพูดอะไรถามเขาไม่ถามคุณเลยตอบเลยประวอลูก
ตอบตอบเลยลูกตอบเลยลูก
ก็ก็ ก็มีซีรีส์ด้วย เราก็จะเว้น เว้นเป็นคิวไว้แล้วครับว่าจะถ่ายช่วงวันไหน
เออ
วันไหนบ้าง แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะมี gap ให้รับงานด้วยครับ
ใช่จริงๆมันชัดอยู่แล้วว่าอย่างบอกไว้เลยแล้วกันนะประกาศไปเลยก็ได้
เออนี่แหละครั้งแรก
คะว่าไงคะ
ไม่คือคืออย่างเราเราถ่ายซีรีส์เนี่ยเต็มที่ก็คือจันทร์อังคารพุธ
อ่า
อ่าที่เหลือก็คือเว้นไว้รับงานนะครับ
อ่า
อ๋อแจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบ
แจ้งให้แจ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่
เตรียมลงคิว
เผื่อเผื่อลูกค้าแบบไม่รู้กลัวจะยุ่งเว้นไว้ให้ครับ
ว่าง เออ
แป๊บนึงหยินหยินจะคิดว่าเออมีวัน
อา
on air เรียบร้อยนู่นนี่นั่นอ๋อถ่ายงาน
อ๋อไม่อ๋อไปคิดดูได้อยากได้ความหวังอะไรสักอย่าง
เออนึกว่า
เออ
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรก็คือแจ้งลูกค้าทราบว่าเออถ้ามีงานช่วงวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคือติดต่อเราได้เลย
แจ้งให้ลูกค้าทราบ ถูกต้องครับผม
จันทร์อังคารพุธก็ได้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติเราคิวแบบช่วงบ่าย
ยกกองเนาะ
แล้วเราก็ไปรับงานช่วง หกโมงเช้า อะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ถึงแบบ
อ๋อ
ใครไป
สิบโมง
อัน
งานใส่บาตร
ใครไปหกโมงเช้า
อันนี้อันอันนี้เราเป็นหนี้ใช่ไหมไม่น่าใช่นะ
เออ
เออ
เดี๋ยวไปถึงขั้นนั้นก็ได้
อย่าเช้าเกินไปเลย
ครับผม
อย่างในซีรีส์มันจะเป็นแบบไหนบ้างที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นแบบหยิ่นวอร์ในแบบใหม่หรือว่ายังไง
จ้ะ อืม
หืมยากเลยทีนี้
ยังไม่ปิดกล้องใช่ไหม
ลองพูดดู
ยังไม่ได้เปิด
ลองพูดดู
ยังไม่เปิด
เออ
โอ้ยมันคันปากแต่ว่าแบบมันเก็บวันไว้พูดได้ไหม
เออ
เออก็ไปพูดวันที่มัน
วันวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
งานเนาะอ๋อ
อ่า อ่าแล้ววันนี้
ผมสัญญาว่าผมจะตอบ
แล้ววันนี้ถ่าย
เออ
อันนี้มันเริ่มไปแล้วเนาะ
ครับ
เริ่มถ่ายทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างแบบ
เริ่ม ประมาณหนึ่งส่วนสี่
โอ
หนึ่งส่วนสี่
้
ของเรื่อง
ก็ดีแล้วได้เริ่ม
เพิ่งเริ่ม
ดีแล้วที่ได้เริ่ม
เพิ่งเริ่มนี่เราอันนี้โปรเจกต์นี้รอมานานรอเปิดกล้องมานานเท่าไหร่แล้ว
โหนานมากครับจริงๆเราคุยกันเตรียมเตรียมตัวกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วด้วย
อืม
ครึ่งปีแล้วก็คือมันเป็นด้วยความที่โดยทั่วไปส่วนมากงานซีรีส์จะทาบทามมาจากนิยายบ้างอะไรบ้างแต่ว่าอันเนี้ย
จ้ะ เขียนขึ้นใหม่
เราเขียนขึ้นมาใหม่
เออ
ความดาบสองคมก็คืออะอย่างนิยายอะมันมีฐานคนดู
อ่า
แต่อย่างอันเนี้ย
คนอ่าน
เออ
ไม่มีมันก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดมันใหม่แล้วทัชเลยก็ก็ติดแต่ถ้าเกิดในทางกลับกันถ้าเกิดคนดูแล้วอะไรอ่ะก็อะไรอ่ะไปเลย
มันเริ่มใหม่เลย อ่า
อ่า
อ๋อ
ประมาณนั้น
แล้วเราไปทางไหน
แล้วเราตอนอ่านแล้วเราว่าคิดว่า
เราไปทางแบบทัชเลยหรือว่า
อะไรยังไง
ผมก็หวังให้มันทัชครับ
อ่า
เออ
คุณวอล่ะ
อ่าต้องเตรียมตัวยังไงคุณวอต้องเตรียมตัวยังไง
อ่า
ต้อง
บ้าง
จ้ะ
เตรียมตัวยังไง ก็คือ มีการอ่านบท
อ่า
อ่า
พี่
แป๊บนึง
อะไรวะ
ก็พี่ตามพี่บีฟตามพี่บีฟ
กูตกใจ
ตามที่บีไป
เลย
เอา
อ่าอ่า
เหมือนถามอะไรมาตอบให้ไม่เหมือนเมื่อวาน
ไม่เหมือนเนาะ อ๋
อ๋อโอ
อ๋อดี
อ
เค
มากอ่ะ
อา ไม่ด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ที่ที่มีแอกชันด้วย แล้วแบบแบบ
อ๋อ
เออ
เราก็ไม่ได้ถนัดการต่อยตีครับผม
เออ
เราก็ต้องไปเรียนแอกชันเพิ่ม แล้วก็นั่นแหละมีคิวบู๊คิวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
คือใหม่สำหรับผมมาก
มันมันยากขนาดไหนลูกฉากแอคชั่นมันมันแอคชั่นโหดขนาดไหน
คือ คือจริง ๆ แล้วอะมันมันต้อง fix เลยนะว่า
เออ
มุมไหนต่อยด้านไหนมือซ้ายมือขวา คือคือไม่ใช่ไปไปซุยเอาหน้าแอกชัน
หน้างาน
อ๋อ
แล้วอย่างนั้นเลย
ไม่ได้มันต้องซ้อมก่อน
ไม่ได้เน้นภาพอย่างเงี้ยคือต้องเน้นจริง
ไม่ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ คือคือเขาจะ ห้ามพลาดเลยอะต้องต้องเป็นระบบที่ซ้อมเป๊ะๆเลย
เออ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ได้พลาดเลย
ซึ่งทำได้
เราก็ เกือบเหมือนกัน
มันอันตรายต่อ
ใช่ๆ
คู่ที่เล่นด้วยเพราะว่าบางทีคู่จำได้ว่าขยับยังไง
เออ
แล้วบางทีมันพลาดมันมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
เออ แต่ว่ามันไม่ใช่ฉากต่อสู้ของเราสองคนใช่ไหมเราไปสู้กับคนอื่น
เรา
ไม่บอก
อ่
อ้าว
แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้ยินก่อนอ่ะเมื่อกี้บอลจะพูดอะไรนะลูก
า เออ
ฮะ
เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะ
เราก็ไม่บอกกันแหละครับ
เออแล้วไอคิวบูของพวกเราเออ
แสดงว่าแสดงว่าแสดงว่าเรื่องนี้เราไม่โดนกระทำแล้ว
อามัน
เออ
มันไม่แน่ครับ
เพราะที่ผ่านมาเราโดนกระทำไง
เฮ้ย
เราโดนกระทำทางใจใช่ไหม
เออ
อ่า
อืม
อ๋อ
ถูกย่ำยี
ครั้งครั้งนี้ก็
ไม่ใช่
ไม่แน่
อืม
พูดพูดอะไรไม่ได้ คืออยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับ เพราะว่าเพราะว่า
เออ
ด้วยด้วยเสน่ห์อย่างหนึ่งแหละที่ อ่าอย่างที่เขาบอกว่าซีรีส์อะก็จะมีฐานอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าข้อดีของการที่เรามาทำใหม่อะคือทุกคนไม่รู้เนื้อเรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ มันจะตื่นเต้น
ใช่ครับ
อืม
เออ
อืมคราวนี้บ้านรวยไหมบ้านรวยยัง
บ้านเลยหรือยัง
ที่ผ่านมาเรายังรวยเรายังไม่ได้รวยเลยนะเรารวยยังเรื่องเนี้ย
ยังครับ
อะไรนะ
<laughs> ยังครับจากบท
ก็ยังไม่รวยเหมือนเดิม
จากบทจากบทบาทมันประกาศไปแล้วว่ายังใช่อันนี้ก็เลยพูดได้ครับ
เออ
ยังไม่รวยเพราะฉะนั้นฝากแล้วกันครับใครอยากให้ผมดูมีเงิน
อ่า
เออ
ก็ฝากไปด้วย อยากเล่นเหมือนกัน
จะแก้บทเหรอหรือยังไง
เออ
แก้บน
จริงๆจริงๆมันทำตัวยากมาถ้าต้องเล่นรับบทรวยอ่ะ
แก
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเราค่อนข้างที่ยังไม่ได้รวย
อ่ะ อาจจะอาจจะต้องเวิร์กช็อปหนักเลยไม่เคยเลย
อ๋อ
เออ
ถือว่าขาดประสบการณ์มาก ไม่เคยทำตัวรวยเลยครับ
อ๋อ เออก็ซึ่ง
นี่ลองถามลองถามเขา ลองถามเขาวิธีการทำตัวรวยถาม
อะไรครับ
ทำตัวรวยพรีเซนเตอร์เยอะ
เขา เออ
เฮ้ย
เอ้ยไม่ปฏิเสธด้วยนะ
<laughs>
ฮะ
ก็ใช่เรื่องจริงไงมึง อ่ะแล้วเรื่องหุ่นเรายังไงบ้าง
โอ้โห
อืม
ต้องปั๊มต้องฟิตยังไง
หนักมากครับ ตอนช่วงเตรียมตัว เตรียมตัวหนักมากจริงๆ คือ activity คนจะถามว่ายามว่างทำอะไร
เออ
อืม
ช่วงช่วงก่อนหน้านี้ผมออกกำลังกายทั้งวันจริงๆ
อ๋อ
ทั้งวันแบบหนักๆเลย แล้วก็พอมาถ่ายซีรีส์ปุ๊บคนก็กลับมาถามว่ายามว่างทำอะไร ผมก็น่าจะมองเพดานว่า
เออ
ใช่ผมทำอะไรนะ
อ่ะ
เออ
เพราะว่าเราไม่ได้ออกแล้วเรามัวแต่ถ่ายอะไรเงี้ย
เออ
แต่มันก็มีอุปสรรค อยู่บ้าง
อืม
เออ
ใช่ มันมีอาการป่วยเข้ามาทำให้ร่างหายอะไรบ้าง ก็เกิดการท้อใช่
แฟบไปบ้าง
แต่ก็ ดีแหละ
แต่ไม่ได้ออกแบบมีเทรนเนอร์ใช่ไหมลูกออกเอง
แล้วผลลัพธ์
จริงๆมีเทรนเนอร์ครับ แต่ว่า เทรนเนอร์บึกไปหน่อย
อ๋อ
คือคือเหมือนเทคนิคของเทรนเนอร์อะเขาจะ ปั้นกันเป็นแข่งขัน
เป็นฮักเป็นฮัก
อ๋อเป็นนักกล้ามไปเลย
ใช่มัน มันก็จะมีการหน้ากลมกันเกิดขึ้น
เออ
อ๋อ
ใช่เราก็ต้องแบ่งครึ่ง
ใช้หน้า
ใช่
อืม
แล้วผลลัพธ์มันออกมาดีไหมร่างเราอ่ะ
ณตอนเนี้ย
ตอนตอนนี้ออกไปทางแย่ครับ
เปล่งแสงหรือยังมันเปล่งแสงออกมาหรือยัง
มันเป็นมันร่างทองมาวันกี่โมง
ร่างทองมามาประมาณตีห้าห้านาทีครับ
โอ้เราจับเวลากันด้วยเหอะ
มาเป็นเวลาด้วย
จับจับ
ทำวิจัยเนาะ
ประประมาณนั้น
เออ
เออ
growth growth hormone มันหลั่ง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อมึงก็
เป็นแบบนี้
เออเออ
ยากแล้ว
เออแต่เมื่อวานชุดแดงเราที่แค่เราสะบัดปุ๊บแฟนกรี๊ดเลยแบบโอ้ยสรีระ
เออ
ยินเอลเอส
ยิน เอล เอส
เออ
ใช่เมื่อวานที่
เออ
เออ
อ่า
แบบร่างสีร่างชุดแดง
ใช
My body my choice เลย
่
My Body My Choice ตอนไหนเขาเขาคิด
บนเวที
อ่า
กันกี่
ไงที่เราแบบว่าขยับไมค์นิดนึงแล้วแฟนคลับ
เมื่อวานไง
อ๋อแล้วเขามาถอด
กรี๊ด กรี๊ดมาก
เป็นเตรียมแฟนๆไว้ spoil
อ๋อ
เป็นเป็นการแบบ
อาชี
อ๋อ
support กัน
เหรอ
support กัน
เป็นคิวเป็นคิว
นี่ฮะพี่พี่พี่นักข่าวก็ขนลุกงงว่าเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
แล้วเรางงไหมตกลงมันเกิดอะไรขึ้นอธิบายชุดนั้น
งง
ปลุกระดมเหรอ
อ้าว
งงเหมือนกันนะ
ไม่แต่หลังๆเสื้อพวกเสื้อพวกคุณหดอยู่นะเวลาลงโซชงโซ
นี่ไงนี่ไง
หดบ้าง
เชียลอ่ะเป็นอะไรมันต้องเอวลอยมันต้องอะไรแวบ
โปร่งแสงบ้าง
crop
แวบแวม
แหวก
เสื้อเสื้อ
แวม
บ้าง
crop กำลังมา
เสื้อ crop เสื้ออะไรมันเป็นเทรนด์หรือยังไงฮะ
เออ
ซักบ่อยครับ
ฮะ
ฮะ
โหดโหด
ซักบ่อย
อ๋อซักบอย
ซักบ่อย
ใช้ผ้าไม่ดีใช้ใช้ใช้ผ้าไม่ดีนะ
ใช่
เออไม่งั้นแนะนำให้วอลใส่เสื้อ
อ๋อ
เออ
crop
พรีเซนเตอร์เครื่อง
ปันหม้อ
เออ
เสื้อผ้าต้องซักผ้าต้องเข้า
เอาแล้ว
เออ
เออ
คุณก็ขายเขาอีก
เอาขายแทนน้อง
ได้อะไรได้อะไรยัง
เยี่ยมครับ
เอาเอาถามหน่อยทำไมถึงต้องแบบมีโชว์มีอะไรให้แฟนๆเขาว่าวิวอะ
เสื้อ crop เออ
คือตามที่เอ่อสไตลิสต์จัดสรรเลยครับ
เออ
อ๋อไม่ได้ตั้งใจ
เพราะว่าเขา ไม่คือคือคือเราเราเราจะมีทีมที่จัดเสื้อผ้าให้อยู่
เออ
อ๋อว่าช่วงนี้จะเป็นธีมประมาณนี้
ครับเราก็เลยเตรียมร่างเราเรามีหน้าที่เตรียมร่างไว้
เออ
ให้พร้อม
ไปเพื่อเพื่อใส่ครับ
เออแล้วร่างร่างคุณชอบไหมคะเวลาแบบเจอเสื้อครอปมาคุณแบบ
เออ
ผมก็เตรียมรับทุกสถานการณ์แหละครับว่าว่าเขาจะจัดอะไรมาให้เราก็มี
เออ
ก็เอาให้อยู่
หน้าที่ใส่เราก็ต้องทำร่างกายให้มันดีที่สุดที่พร้อมจะใส่
เออ
เออ
เสื้อเขาให้มันดีที่สุดนะครับ
เออ
เออ
จริงๆมันมีเคอะเขินมาถ้าว่าเวลาคนโฟกัสที่แบบว่าเออยกมือเกาหัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ไม่เขินนะไม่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 เขินครับเพราะว่าเพราะว่ามันไม่ได้โฟกัส
อ่า อ่า
ใช่เราก็ลืมตัวไปว่าว่าถ้าเกิด
มั่นใจเลยว่าเราลืมตัวหรือเราไม่ได้ตั้งใจนะเวลาเราโพสทำไมแบบยกแขนยกขาทั้งคู่เลยอ่ะ
มันไม่ได้ตั้งใจ เออ มันเป็นไปตามธรรมชาติ
เอ
อาจจะ
ไม่ได้
อ
เป็นจังหวะรูปไงเวลาเราถ่ายรูป
รู้ตัวไม่เป็น
อ่า
เราก็รัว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 เราก็แบบแค่
อ๋อ
ขยับไปไหมมันก็
ครับ
compose เนาะ
เกิดใช่มันก็เป็นประมาณนั้น
เป็นอย่างนั้นไป
เออได้อะไรยัง
สุดท้ายแล้ว
ได้อะไรอย่างชอบมาก
ซีรีส์ซีรีส์จะมากี่โมงแล้วมันต้องมี fan meet นี่
เออ
เออใช่ใช่
ธันวา
ฮะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เราจะมีแฟนมิตธันวาตอนไหน
ถ้าตอนจบไงตอนจบซีรีส์แล้วก็จะมีคอนเสิร์ต
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
เราจัดให้เขา
เอ้า
เอ้า
เอ้ายิ่งกว่าอีก
เอ้าเอ้า
ทำไมรู้รู้ว่ามีธันวา
ไม่รู้เขาประกาศหรือเปล่าค่ายเธอประกาศหรือเปล่า
หรือผมไม่ได้ตามข่าวเอง
อ่าพี่ถามเผื่อ
เออ
อ่า
ไว้แสดงว่า
แรงว่าโป๊ะไงแสดงว่าโป๊ะแค่
เอ้า
วอลเป็นคนเองครับพี่ไม่ได้เริ่ม
นั้นแหละ โอเคครับ
อะไรครับเนี่ยนี่คุณคุยแหล่งข้อมูลอะไรครับเนี่ย
ครับผมไม่รู้
เอ้าเอ้า
แสดงว่ากลายเป็นผมที่ไม่ได้รับข้อมูลเลยคนเดียว
เขาบอกธันวา
เปล่าไม่ใช่ไม่หารด้วยก็คือไม่
จากจาก
เป็น fake news อาจจะเป็น
หาร
fake news อยู่
อ๋อเป็น fake news เป็น
ยังไม่ confirm
fake news
เออ
อาจจะมีใช้คำว่าอาจจะมีก่อน
อาจจะมีครับ
อาจจะหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ
ผมว่าจะมี
ยังไม่ official เนาะ
เออ
เอ
แต่ว่าจองสถานที่อะไรหมดแล้วเนาะเออ
บ้า น่าเกลียด
อะไร
ธีมงานธีมอะไร
เออมีแล้ว เออ
คุณไม่รู้
อ่ะฝาก
เอา
มาได้ไงเนี่ย
ซีรีส์
เอาซีรีส์ซีรีส์แฟนๆได้ดูเมื่อไหร่เพราะว่าเขาเห็นแบบตั้งแต่โปสเตอร์แต่อะไรมาเขาอยากจะดูกันแล้วว่าลูก
จริงๆได้เอางี้ ผมว่าได้ดูปีนี้แหละ ชัวร์
ได้ครับปีนี้
อ่า
เพราะว่ามีการล็อกเวลากับบางที่บางอะไรไว้ชัดเจนไว้หมดแล้ว
อ่า
ยังไงก็มาชัวร์
เออ
ครับ
ครับผมก็ฝากติดตามไปด้วยกันเพราะว่าทุกฝ่ายทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจมากจริง ๆ ครับ มันก็นั่นแหละ ฝากไว้ด้วยครับ
จะถ่ายทันเนาะ
ทัน
ทัน
สมัยนี้เขาเก่งถ่ายไปออนไปยังทำได้เลยเนาะ
ทันครับ
แต่ยืนแต่ยืนยันว่า
ทำได้ครับ
เออ
พฤหัสพุธพฤหัสเอ้ยพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ว่าง
ได้
ว่าง
ว่างครับ
รับอีเวนต์ได้
ถ้ามันไม่ทันนะก็อาจจะไม่ว่างละ
อ๋อ
<laughs> อาจจะพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
แต่ช่วงนี้ว่างก่อน
เออ
อาทิตย์อาจจะต้องอัดเข้ามา ใช่
เออทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้
มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับ
โอเค
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ